สาวสายฝออาบแดดมันยังไม่ฉ่ำใจ อยากได้ผิวสีแทน ฉันแนะนำตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นขวดที่ซื้อมาแล้วก็ไว้สำหรับเวลาไปออกเดทแล้วผู้ชายชอบผิวสีแทนเด้อ ฉันก็จะซื้อขวดนี้มา เป็นสีแทนแบบมี shimmer เดี๋ยวจะทาให้ดูว่ามันเป็นยังไง ปึ๊บ ทาลงไปเลยค่ะ มันก็จะมีความเป็น shimmer เซ็กซี่ อันเนี้ยไว้ทาตอนไหน ทาตอนไปชายหาดสระว่ายน้ำกลิ่นหอมด้วยแกรักใส่เกาะอกนี่ฉันใส่เกาะอก แล้วทามันสวยมากเห็นปะอันนี้คือที่ทา อันนี้คือที่ยังไม่ทา เห็นปะเดี๋ยวฉันจะทาทั้งตัวแล้วดูว่ามันเป็นไง มันดูแทนแล้วมันดูเซ็กซี่มากสาวสายฝอทุกคน ฉันเป็นคนหนึ่งที่ตากแดดแล้วดำช้ามาก ชาวบ้านชาวช่องก็ตากแดดแป๊บเดียวก็ดำ อีนี่คือตากแดดนานมากก็ไม่ดำ ฉันไปได้ตัวนี้มา นี่เป็น body oil สำหรับทาผิวแทน ก็ไปซื้อตัวนี้แหละ แกเอาไว้แบบเวลาที่เราไปอาบแดด หรือว่าเวลาที่เราไปชายหาดแล้วเราอยาก look เซ็กซี่ เป็นสาวผิวแทนสาวสายฝอฉันก็ทา แต่ว่าอันนี้ควรระวังก็คือเรื่องของถ้าเราทาแล้วเราใส่บิกินี่หรือว่าเราใส่ชุดเนี่ยแกเห็นปะเลอะ เลอะได้ค่ะ ขวดนี้นะจ๊ะ ราคาไม่แรงแก